ตัวหนึ่งคือ
โอ้เอาเอาเอาลงน้ำไป
ในหน่วยงานเลย
ได้อะไรเยอะแยะอาจารย์ไปทำอะไร โลละซ่าจ้ะ มีแต่ไผ่ตู้เหี่ยวๆห้าบาท ของหวานสิบบาทเลือกเลยนะคะ
ไม่ได้เอามา
เจ็ดสิบ
สอนมาว่า อยากได้บางอ่อนมากอดนอนแก้หนาวทุกค่ำทุกเช้าจะกล่อมให้เจ้านอนเปล
ครับ โอ้ยผมขึ้นมาเต็นท์นี่ไง ครับมันขึ้นไม่ได้เลย ขึ้นไม่ได้เลย
ลอง ติดใจอีก
จริงจริงไฟปี จริง ที่มาถ้าเป็นเนี่ย
พี่ป่ามาไกล แม่นะแม่
ไปไปไป นี่ มีแนวกินไปลูก อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
โลละยี่สิบบาทค่ะ สามโลห้าสิบอะค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ใจหาย